ผมเรียนจบม หก พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ก็ทำสวนมาตั้งแต่นั้นมาจนตอนนี้ครับ ต้นปลูกก็ต้องใช้ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมก่อน แล้วต้นหน่อจากต้นแม่เนี่ย ต้องมีอายุไม่น้อยกว่าหกเดือน แล้วปลูก ปลูกไปเนี่ยจะนับแต่วันปลูก สามสิบหกเดือนเนี่ยได้กิน พอเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งปีก็แปดเดือนก็จะเริ่มออกดอก และอีกประมาณสัก เจ็ดเดือนมันก็จะเริ่มผสมดอกได้ ดอกบาน แล้วใช้เวลาอีกเจ็ดเดือนก็ กินได้ลูก พืชสกุลปาล์มสละมันก็อยู่สกุลปาล์ม ต้องการน้ำมาก ถ้า ให้ให้น้ำวันเว้นวันเนี่ยจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด เดิมที่แล้วมาก่อนๆที่ผมให้วันเว้นสามวันเว้นสี่วัน แล้วมาปรับให้เป็นวันเว้นสองวัน ก็สู้ ให้วันเว้นวันไม่ได้น้ำ ถ้ากอหนึ่งมีอยู่สี่ต้นนะฮะ สี่ลำเนี่ย จะให้น้ำครั้งละ ห้าร้อยสี่สิบลิตร แล้วก็วันเว้นวัน ตอนเนี้ย รสชาติจะดีกว่าที่ให้วันเว้นสองวัน ปุ๋ยก็ให้ทุกๆยี่สิบวัน ที่ใช้ปุ๋ยตอนนี้ก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีคือสูตร สิบสอง หก หก บวกด้วย ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ อันนี้จะเพิ่มความหวานให้แก่ สละ ก้อนละหนึ่งโล อย่างละหนึ่งโล เป็นสูตรของผมเอง ตลาดของเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มเราเราทำคุณภาพมาเนี่ย จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงบ้านเลย เราไม่ต้องออกตลาด เว้นแต่ว่าบางบางเดือนที่มันมันออกเยอะเกินนั้น ถึงลูกค้าที่มาเอาที่บ้าน เกินปริมาณเขาก็ต้องไปขายตลาดบ้าง แต่นานๆครั้ง แล้วก็ถามจาก พ่อค้าที่มารับไปเนี่ยเขาบอก ต้องของเราหมดก่อนถึงคนอื่นจะขายได้ เพราะเพราะรสชาติเราดี ของเราจะขายขายรวบรวมเป็นปีฮะ เมื่อเราเรามีกี่ไร่เนี่ยของของผมเนี่ยมันสามารถขายได้ ไร่ละหนึ่งแสนบาท โดยโดย ชมรมผู้ปลูกสละของจันทบุรีเป็นคนรับรองว่าเออของของเราขายได้จริง ผมทำสวนเนี่ย เราจะไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ตอนนี้เราพยายามจะทำคุณภาพให้สูงสุด นี่พอทำคุณภาพสูงสุดเนี่ยไปประกวดที่ งานผลไม้จันทบุรีงานพืชสวนโลกงานทุเรียนโลกเนี่ยก็จะได้รางวัลที่หนึ่งมาตลอด แต่ว่ารับที่ภาคภูมิใจคือไปส่งไปที่ สำนักงานเกษตรจังหวัดอะเอาเอาส่งไปประกวดที่งานพืชสวนโลกที่เชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ สองกระปุกได้รางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งกับอันดับสองมาอย่างละหนึ่งกระปุกครับ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่เราเราพยายามไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยน่ายินดีว่าคนรุ่นใหม่อายุยัง smart เนี่ยเขาเริ่มมาทำสวน แต่อย่างหนึ่งคือว่าอย่าอย่าอย่าเอาเปรียบผู้บริโภค ตรงนี้เรื่องสำคัญ ของไม่ดีเราก็ต้องจัดเกรดอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอย่างเงี้ยอย่าไปขายปนกัน ใจผมแต่ใครมาก็เราไม่เอาเปรียบผู้บริโภคพยายามทำสินค้าให้มีคุณภาพ อันไหนที่มันตกเกรดเราก็ไม่มาปนกับของที่เกรดดี ให้มันเป็นเกรดเกรดไป